สวัสดีค่ะ แม่มาลีจากเพจ Mootelu ค่ะ วันนี้จะมาให้นอยนะคะงวดประจำวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหา ปี หกสี่ เด่น รอง กัน งวดนี้ให้เด่นเป็นแปดนะคะ รองศูนย์ กันหนึ่ง เจาะสองตัวบนล่างค่ะ แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ ต่อไปเจาะสามตัวนะคะ หนึ่งศูนย์แปด แปดสามศูนย์ เก้าแปดสาม ศูนย์สามหนึ่ง แนวทางนอยประจำวันที่ สิบสี่ นะคะ เดือนสิงหา ปี หกสี่ ค่ะ จากแม่มาลีค่ะ เด่นแปดนะคะ รองศูนย์ กันหนึ่ง คิดว่างวดนี้แปดน่าจะมาอีกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนวทางแม่มาลีแม่นๆ มีให้ทุกวัน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ